พื้นฐานงานทัศนศิลป์ ทัศนศิลป์คืออะไร ทัศนะหมายถึงตา หรือการมองเห็นศิลป์หมายถึงศิลปทัศนศิลป์ คือ งานศิลปะทุกแขนงที่รับรู้ถึงความงามด้วยตา หรือการมองเห็น กิจกรรมหนึ่ง จากภาพนักเรียนเห็นองค์ประกอบอะไรบ้าง ทัศนธาตุ Visual Element คือสิ่งที่เป็นปัจจัยของการมองเห็นในผลงานทัศนศิลป์ อันประกอบไปด้วยจุด เส้นรูปร่าง รูปทรง น้ำหนักอ่อนแก่ พื้นที่ว่าง พื้นผิว และสี เป็นสิ่งที่ศิลปินนำมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อสื่อความหมายตามแนวคิด โดยนำทัศนธาตุมาประกอบให้เข้ากันและเกิดการรวมตัวกันอย่างสมบูรณ์ โดยอาศัยหลักเกณฑ์ความเป็นเอกภาพ ความกลมกลืนและความสมดุล จุด point dot เป็นทัศนธาตุอันดับแรก ไม่มีมิติ แต่เมื่อนำมาเรียงต่อกันจะทำให้เกิดเป็นเส้น และถ้านำจุดหลายๆ จุดมารวมกลุ่มกันอย่างหนาแน่นก็จะเกิดเป็นรูปร่าง หรือการรวมกันของจุดที่มีน้ำหนักและปริมาตรก็จะเกิดรูปทรงต่างๆขึ้น เส้น line เป็นทัศนธาตุที่สำคัญที่สุดในทางศิลปะ และเป็นพื้นฐานโครงสร้างของสิ่งต่างๆ ที่ให้อารมณ์ ความรู้สึกแก่ผู้ชม ทั้งนี้เส้นจะมีคุณค่าทางด้านกายภาพ โดยเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งบอกถึงขนาดลักษณะและทิศทาง เส้นมีสองลักษณะได้แก่เส้นตรงและเส้นโค้ง ส่วนเส้นลักษณะอื่นๆ เกิดจากการประกอบกันของเส้นตรงและเส้นโค้ง ทั้งสิ้น รูปร่างและรูปทรง shape and form เป็นรูปธรรมของการแสดงออกเพื่อสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ โดยทั่วไปคำสองคำนี้มักจะใช้คู่กัน เพราะมีความหมายใกล้เคียงกัน แต่ในทางทัศนศิลป์จะมีความหมายแตกต่างกัน ดังนี้ รูปร่าง เป็นภาพสองมิติ คือ มีความกว้างและความยาว มีเนื้อที่ภายในเส้นขอบเขต รูปทรง เป็นภาพสามมิติ คือ มีความกว้าง ความยาว ความหนา พื้นที่ว่าง space หมายถึงอากาศที่โอบล้อมรูปทรง หรือระยะห่างระหว่างรูปทรง หรือที่เรียกว่าช่องไฟ เป็นต้น น้ำหนักอ่อนแก่ โทน ความอ่อนแก่ของบริเวณที่ถูกแสงสว่างและบริเวณที่เป็นเงาของวัตถุ โดยการระบายสีในความเข้มระดับต่างๆ ในงานทัศนศิลป์ ซึ่งน้ำหนักที่ใช้ตามลักษณะของแสงเงาในธรรมชาติ จะท้าให้เกิดปริมาตรของรูปทรง และอารมณ์ความรู้สึกต่อความอ่อนแก่ที่รับรู้ พื้นผิว texture ลักษณะพื้นผิวของสิ่งต่างๆ เช่น หยาบด้าน มันละเอียดเนียนขรุขระ เป็นต้น พื้นผิวจะมีผลต่อการรับรู้จากการมองเห็นและการสัมผัส สี color มีคุณสมบัติของตัวเองในเรื่องของความเข้มหรือระดับสี สีแต่ละสีจะให้ความรู้สึกในการมองที่แตกต่างกันออกไป ความเข้มของสีที่แตกต่างกันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์